พี่อาจจากประสบการณ์การล้มครั้งแรกหมูแดง
เดี๋ยวเราจะไปแจก
หมูแดงชิ้นแรกที่ได้มาครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
แต่น้ำผึ้งนะอร่อยมากเลย แซ่บ แซ่บ
เออเดี๋ยว ขอขอดูบาดบาดบาดแผลนะครับ โอ้ครับ ตอนนี้ บาดแผล ฉกรรจ์มากครับ เพราะเลือดเลือดได้ไหลออกมาครับ ไหนคุณหยุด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 ขาแป๊บนึงครับ นี่ครับหมูแดงของแน่ครับ สภาพเสื้อนั้นก็ เคลอะไปตามตัวครับตามเนื้อตัวมีแต่ขี้เลนครับ เพราะว่าจุดนั้นตะไคร่เยอะมาก
ไปรับป่วยสองอาทิตย์ครับ
ครับ เราจะไปสัมภาษณ์มิสเตอร์วีต่อครับ นี่เป็นไงบ้างครับพี่
นี่ก็เปลี่ยนครับ
ได้ข่าวว่าออกมาจากบ้านสองชั่วโมงแล้วไปไหนมาครับ ฮะ
ไปไหน
อ๋อครับครับ เออเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เสือส่วนนัดหน่อยครับ
ทางรถต้องมีบาดแผลครับ
นี่ครับ ส่วนนัดครับ จะเอาสักแผลไหมล่ะ นักรบอ่ะ <laughs> ไม่เอาเหรอ ครับ ตอนนี้กำลังกลับจาก เขาใหญ่ครับ มีผมมีสนัด
สี่ครับพี่การมาหนึ่ง
มี มีพี่อัด พี่วีครับ พี่การพี่การหนึ่งท่านครับวันนี้ พี่การมาหนึ่งท่านครับ เพราะว่า ประสบอุบัติเหตุครับ เนื่องจากคาดว่าจะเบรก เบรกตอนเข้าโค้งครับ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ชิวๆครับ โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกครับสวยงามมาก ขุนด่านปราการชน สิบห้า กิโลเมตร การ ปล่อยมือครับ ขั้นเทพมากครับ ตอนนี้ เราจะดูหมูแดงอีกหนึ่งคนครับ <laughs> นักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> โอ้โห ตอนนี้ปล่อยมือประมาณ สิบแปด กิโลแล้วครับ ตอนนี้ครับ ยังไม่เอามือแตะแฮนด์เลยนะครับ สุดยอดมากครับ ขุนด่านปราการชนเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายครับ รถหน้าระวังด้วย ครับ
บ้านใหม่ที่หายสองโมง
นี่ครับ เมื่อวานครับมังกรลุยน้ำครับ วันนี้มังกรลุยโคลนครับ มังกร มังกรลุยที่ดินครับมังกรชมพูครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะระบมครับ เอาครับ หลังจากที่ระบมกับแผล สี่สิบห้านาทีสิบแปดวินาทีตอนนี้กลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วครับ รอบขาประมาณ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ต่อต่อต่อนาทีครับ
จะรีบไปหาหมอครับ
จะรีบไปหาหมอครับ ทำความเร็วเยอะแล้วครับ ขอรายงานเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวตามเขาไม่ทันครับ